สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับจะแนะนำสินค้า แอร์ปั๊ม Fuji MAC จากญี่ปุ่นนะครับ
ซื้อสินค้ามาหน้าตาจะได้กล่องแบบนี้นะครับ เรามีทั้งหมด เก้า รุ่น
ครับเก้ารุ่นนะครับ
ได้แก่
ตั้งแต่ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อย ร้อยสิบ เป็นหัวเดียวนะครับ
ครับผมแล้วก็ตั้งแต่รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย ก็จะเป็น สองหัว ครับผม
แล้ว
ตัวเลขหมายถึง
หมายถึงปริมาณลมที่เครื่อง
ครับ เติมต่อนาทีอ่าครับผม
ครับ ครับผม
อ่าสมมุติว่าแกะกล่องออกมาแล้ว หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
เราก็ดู serial number ได้ที่นี่ สเปคสินค้า ข้อมูลเชิงเทคนิคทั้งหมด หรือเวลามีปัญหาระหว่างซ่อม
ก็
ดูตัวนี้เป็นหลักเนาะโอเคครับ
ดูตัวนี้เป็นหลักนะครับเป็น serial นะครับ
วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนเนาะโอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ